ครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ Channel RL ก็วันนี้มาอัปเดตถนนทางนะครับ รัฐตันตรัตนการนะฮะ ก็คือซอยนี้นะฮะ FC พามาอัปเดตถนนหนทางครับนี่ แอปเปิลเลอร์เก่านะฮะแล้วก็ ซอยชีวัต นี่ อาตามินะฮะบริเวณนี้นะฮะหายไปเยอะเลย มาดูอัปเดตถนนหนทางนะว่าเป็นไงบ้าง นี่ฮะตรงไปนะฮะ เป็นไงบ้างครับ พามาดูเส้นอีกเส้นหนึ่งเส้นการค้า นี่เก็บเยอะมากตรงนี้นะฮะเก็บเยอะหมายถึงว่าตรงนี้ขายดีมีร้านเยอะนะฮะ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะฮะ นี่ฮะพอสามแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสายสามนะแล้วก็ขอเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปสายสามครับ ขอไปทางนี้แล้วกัน ไปทางขวาแล้วกัน ตรงไป นี่ จัดไปนะฮะ โรงแรมก็เงียบนะช่วงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ค่อยเป็นค่อยไปกัน นี่ ขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ อันนี้ศูนย์เฉพาะกิจนะ นี่ศูนย์การเรียนรู้ ITC เทศบาลนครหาดใหญ่นะ แถวนี่ฮะสีโพนา เราตรงไปนะฮะ ย่านนี้ก็เป็นย่านที่นะโรงแรมนะที่ สถานท่องเที่ยวเยอะนะแต่ยังเงียบไปนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังรอชาวมาเลเซียอยู่นะ ขอให้ได้รอนะ รอไปนะ ทุกคนก็ยังมีเงินเก็บอยู่นะช่วงนี้ โควิด2 ปีนี้บางคนก็ยังมีเงินเก็บอยู่นะฮะก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ จัดไปนะครับ อย่าให้บอกนะตรงนี้เวลาสงกรานต์นะคึกคืนกันนะ FC นี่ฟินหน้า โรงแรม ขอเลี้ยวไหนดีอ่ะ ขอไปทางขวาเลยทางซ้ายแล้วกันนะ FC มันไปได้หมดนะครับ ฝากลูกฝากหลาน เราก็ตรงไปนะครับ จะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาก็ได้นะ FC บรรยากาศแบบ เหงาเงานะฮะเงียบๆนะ นี่โรงแรม BP Grand Tower นะด้านซ้ายของเรานะ ด้านหน้านะ BP Grand Suite นะ ไม่เป็นไร เงียบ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 แต่ว่าต้องทนนะครับ ไม่ทนไม่ได้ เพราะเราคือ ชาว หาดใหญ่นะครับ <coughs> ก็พยายามดูด้วยนะตรงไหนที่ นะวันเวไม่วันเวนะ FC นี่เป็นสี่แยกนะอินทรานะ FC นี่ ผมขอเบี่ยงไปทางนี้แล้วกันทางโรงเรียนแสงทองแล้วกันนะ เงียบเลยนะอุ้ยมีนกตายนะนกหลับ นี่ เป็นไงบ้างตรงนี้ก็นะเส้นนี้ก็ สายไฟนะสายไฟฟ้าลงดินเหมือนกันนะ นี่เป็นสี่แยกนะฮะ Extension นะชาววัง เลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ ก็มีให้เช่าเยอะนะคนไหนที่เตรียมพร้อมจะมา สนับสนุนนะชาวหาดใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะ FC นี่ฮะโรงแรมแกนพิง นะ Hotel เหลือเชื่อนะปกติไม่มีที่จอดรถเลยนะตรงนี้ทุกที่นะตรงบริเวณนี้นะ ไม่มีที่จอดรถเลยเหลือเชื่อนะ พระเจ้าช่วย กล้วยไม่ได้ทอดนะกล้วยดิบนะ เลี้ยวซ้ายแล้วกัน มาโอ้แมคโดนัลล์นะ นี่คือลีการ์เด้นนะ สมัยก่อน ก่อนจะมีเซ็นทรัลเฟสนะ เงียบเหงาไม่เป็นไรนะ FC ค่อยเจอกันเร็วๆนี้ ขอให้โควิดหายไปนะ โล่งสนิทนะฮะก็ช่วงนี้มี เคอร์ฟิวนะฮะ ในหาดใหญ่ด้วยนะต้องรีบกลับบ้านฮะ3 ทุ่มนี่เดี๋ยวถูกปรับนะ FC 20,000 30,000 นะฮะ ใครว่ามาวิ่งอยู่นะถูกจับเลยนะลองให้ดีนะ รอด้วยนะนี่เป็น สี่แยกและเอสเตชันนะพิธานพาณิชย์ที่พิธานนะก็เนี่ยร้านพิธานอยู่นี่นะ มอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งนี้นะ FC ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงอะ ตรงข้ามของเราก็สยามเซ็นเตอร์นะ ก็เงียบไปนะเจ็บไม่ว่ากันนะ เคยได้และได้เยอะก็ ลดกันบ้างนะ FC ก็มีวิธีการแก้เกมอยู่แล้วนะนักการเมืองหรือนักธุรกิจนะ แล้วมีการแก้เกมนะแก้เกมไม่ได้ก็นะ เสียผลประโยชน์ เดี๋ยวขาดทุนฮะ เห็นเหตุการณ์เห็น แนวทางเห็นแววแล้วนะก็คือ ชะลอชะลอนะเอาคนออกแล้วก็ เรื่อยๆนะ เอาละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่คือสายสองนะกำลังเวียนไป ขึ้นสะพานนะ มาอีกแล้วนะหาดใหญ่ มาบ่อยนะ FC นี่ก็เป็นโรงแรม VL นะหาดใหญ่เนี่ย VL หาดใหญ่นะ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม FC ทุกคนนะฮะไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้นะโควิดอยู่กับบ้านนะ รีบทำธุระให้เสร็จนะตอนเช้าๆนะ3 ทุ่มต้องกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวมีโควิด มีการเคอร์ฟิวถูกจับแล้วก็ ทุกคนต้องมีใบผ่านทางนะถ้าใครจะ มีธุระมีแบบจำเป็นนะฮะต้องมีใบผ่านทาง มีใบ ต้องเส้นใหญ่นะถึงจะไปได้นะขอบคุณคนนะครับ ที่ติดตามขอบคุณนะครับ